การปฏิบัติธรรม กับการฟังธรรมเนี่ย มันจึงเป็นสิ่งที่แยกจากกันได้ยาก ยิ่งสำหรับปุถุชน ด้วยแล้วนี่ มันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยทีเดียวนะการฟังธรรมเนี่ย แต่บางคนสงสัยนะการฟังธรรมเนี่ยสำคัญ แต่ทำไมในอริยสัจนะอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย ไม่มี การฟังธรรมโดยชอบเลยนะ มีแต่ความเห็นชอบกรรมดำริชอบ นะการ กระทำชอบ การมีอาชีพที่ชอบนะ มีความเพียรชอบมีสติชอบมี สมาธิชอบ แต่ไม่มีการฟังธรรม หรือการฟังชอบเลย แต่ถึงไม่มีนะ ในอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยการฟังธรรมนี่ก็สำคัญ จะเรียกว่าเป็นประตูเนี่ยไปสู่การ มีความเห็นชอบการดำริชอบ รวมทั้ง การปฏิบัติโดยชอบนะ ข้อที่เหลืออื่นๆ ถ้าหากว่าไม่มีการฟังธรรม ในการที่จะมีความเห็นชอบ ดำริชอบเนี่ย หรือการกระทำชอบนี่มันก็เป็นไปได้ยากนะสำหรับ ปุถุชน อันนี้การฟังธรรมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันก็ต้องอาศัยปัจจัย หนึ่งที่สำคัญเป็นจุดเริ่มนะ นั่นคือการคบหาสัตบุรุษ การปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมจะเกิดขึ้นได้เนี่ยสำหรับคนส่วนใหญ่ก็ต้องอาศัย การฟังธรรมเป็นจุดเริ่มต้นแต่การฟังธรรมเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยการ คบคนดีเป็น กัลยาณมิตรหรือว่าเรียกว่าคบ ผู้มีศีลมีธรรม ที่เรียกว่าสัตบุรุษ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน มงคลสามสิบแปดข้อ สองข้อแรกเลยเนี่ย จึงได้แก่การไม่คบคนพาลการคบบัณฑิต เพราะถ้าคบคนพาลเสร็จแล้วนี่การฟังธรรมก็เกิดขึ้นไม่ได้ การฟังธรรมเกิดขึ้นได้ก็ต้อง มีการคบบัณฑิตบัณฑิตในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงคนที่มีความรู้สูง แต่คน มีธรรมะที่เรียกว่าสัตบุรุษ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัพพุริสังเสวะเนี่ยจึงเป็น ธรรมะข้อแรกก่อนที่จะตามมาด้วย ธรรมสวนะ สัทธรรมสวนะ การฟังธรรม ถ้าเราคบ คนไม่ดีเป็นเพื่อน หรือคนที่ไม่ใช่เป็นกัลยาณมิตรแต่เป็นปาปมิตร ในการที่ จะได้ฟัง สิ่งที่เป็นข้อคิดคติธรรมนี่ก็เรียกว่าเป็นไปไม่ได้หรือยากมาก จากการที่ปาปมิตรเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นคนก็ได้นะ สื่อ สื่อที่ไม่ดีเนี่ย หรือบางท่านแทนที่จะใช้ว่าสื่อมวลชน แต่ใช้ว่าสื่อมวลสัตว์เนี่ย มันก็ทำให้คน เกิด ความเห็นผิดได้ เพราะว่าได้ฟังแต่สิ่งที่เป็นอธรรม หรือสิ่งทำให้หลง แล้วเดี๋ยวนี้ในโทรศัพท์มือถือมันก็มี สิ่งเหล่านี้เยอะไปหมด ใครที่คบโทรศัพท์มือถือเป็นเพื่อน หรือ พ่อแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยโทรศัพท์มือถือ อันนี้ก็เสี่ยงนะ เสี่ยงที่จะ ทำให้ตัวเองหรือลูกเนี่ย มันแวดล้อมด้วยปาปมิตรไม่ใช่กัลยาณมิตร ถึงแม้ว่าโทรศัพท์มือถือจะมี ช่องจะเป็นช่องทางให้เราได้เข้าถึง สิ่งดีๆหลายอย่าง แต่นั่นเป็นส่วนน้อยนะส่วนใหญ่ มันเป็นช่องทางไปสู่ ความคิดและอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ดี ที่เราเป็นอบายมุขก็ได้ อบายมุขก็คือประตูสู่ทางอบาย อบายนี่ก็รวมถึงความคิดอารมณ์ความรู้สึก ไม่ใช่แค่ความโลภความโกรธนะแต่รวมไปถึงความ ความรู้สึกซึมเศร้า น้อยเนื้อต่ำใจความรู้สึกด้อยเพราะว่ามีการเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ เราก็เห็นเขามีความสุขเขา ได้ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เขายิ้มแย้มแจ่มใสแต่เราตรงกันข้าม พอเปรียบเทียบแบบนี้เข้าก็ทำให้เกิดความรู้สึกด้อย ยังไม่ต้องพูดถึงความโกรธความเกลียดที่มันพรั่งพรู มาสู่ใจเราเพราะว่าข้อความ ภาพ ต่างๆ อันนี้เมื่อเราเห็นความสำคัญของ สัตบุรุษหรือกัลยาณมิตรเนี่ยก็เป็นเพื่อนแล้ว ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ลงไปถึงสื่อ สื่อดีๆหนังสือดีๆ ในการฟังธรรมก็จะเกิดขึ้นได้ธรรมในที่นี้ไม่ได้หมายเฉพาะ ธรรมะในพระไตรปิฎกนะ แต่หมายถึง ธรรมะที่มันกลั่นออกมาจากชีวิต ที่ ทำให้เราเกิด ความเห็นที่ ดีงามประพฤติถูกทำนองคลองธรรมเป็นต้น อันนี้เมื่อ ได้ฟังธรรมแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือการปฏิบัติ การปฏิบัติธรรม มันมีธรรมะหมวดหนึ่งนะชื่อว่า ธรรมานุธรรมปฏิปติคือการปฏิบัติ อย่างตรงตามหลักการเนี่ย อันนี้ก็จะมาทีหลังนะจะมาหลังการได้ฟังธรรมแล้ว มันก็แสดงว่าการฟังธรรมเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็น ประตูสู่การปฏิบัติ ถึงแม้ว่าการฟังธรรมโดยทั่วไปแล้วมันไม่ใช่เป็นตัวการปฏิบัติโดยตรง แต่มันก็เป็นประตูพาเราสู่การปฏิบัติอย่างถูกต้อง อริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยซึ่งเป็นการปฏิบัติ ที่ชอบที่ถูกต้องเนี่ยมันก็ เกิดขึ้นได้เพราะมีการฟัง และเดี๋ยวนี้ก็ต้องรวมถึงการอ่านด้วย ได้ฟังได้อ่าน ข้อคิดคติธรรม ก็น้อมนำใจให้เราเกิด ความศรัทธาในการปฏิบัติ เนี่ยเข้าสู่อริยมรรคมีองค์แปดได้ ที่จริง การฟังเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของปริยัตินะ เวลาเราพูดถึงปริยัติศึกษาเนี่ย ซึ่งเป็น คนละส่วนกับการปฏิบัติเนี่ยแต่เป็นส่วนที่เสริมกันเนี่ย ถ้าเราได้ฟังธรรมมันก็จะทำให้เราเข้าใจธรรม เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องอันนี้ก็ถือว่าจัดอยู่ในฝ่ายของปริยัติธรรม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เรียนเป็นระบบ เรียนจากตำรา แต่ว่าเรียนจากครูบาอาจารย์ที่เขา ผ่านทางมาก่อนเขาเดินบนเส้นทางนี้มาก่อน เขารู้ว่าทางเส้นนี้นะ มันเป็นอย่างไร มันมีทางแยกมันมีกับดักตรงไหน และทำไงถึงจะไปให้ถูกทางเนี่ยอันนี้เรียกว่าเป็นเรื่องของ ปริยัตินะ ซึ่งไม่ได้หมายถึงจาก ไม่ได้หมายถึงการอ่านตำรับตำราอ่านพระไตรปิฎกอย่างเดียว แต่รวมถึงการฟังด้วย ฟัง ธรรมจากสัตบุรุษจากครูบาอาจารย์ที่ ท่านได้เดินทางมาก่อนแล้ว และท่านก็ได้ปฏิบัติ กับตัวเองจนกระทั่ง เป็นเนื้อเป็นตัวของท่าน แต่คราวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย เวลาฟังธรรมเนี่ย ฟังแล้วไม่ค่อยปฏิบัตินะ มีคนจำนวนไม่น้อยเลย ที่ฟังธรรมทุกวัน เดี๋ยวนี้ก็ดูทาง YouTube ทุกเช้า แต่ว่าชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเท่าไหร่ ยังเป็นคนเจ้าอารมณ์ยังเป็นคนขี้ตระหนี่ยังเป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียว ยังเป็นคนที่ สร้างความระอาให้กับคนรอบข้าง อันนี้เพราะอะไรนะเพราะว่า ฟังอย่างเดียวแต่ไม่ปฏิบัติ ทำไมถึงไม่ปฏิบัตินะเพราะว่าการปฏิบัติมันยาก มันทวนกระแส กิเลสทวนกระแสนิสัยความเคยชิน นิสัยความเคยชินเนี่ยเนี่ยมันมีกำลังมาก โดยเฉพาะจิตนิสัยนะ หรือนิสัยทางจิต เช่นพอมีอะไรมากระทบ นะก็เกิดความหงุดหงิดไม่พอใจทันทีเพราะว่ามองเห็นแต่ด้านลบของมัน หรือว่าเป็นเพราะว่า ไม่มีสติ รู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น บางคนก็อาจจะ ติดสิ่งเสพ ของกิน หรือว่าความบันเทิงเช่น หนังภาพยนตร์ซีรีส์เนี่ย ก็เลยไม่ปฏิบัติทั้งนี้รู้ว่ามันสิ่งที่เสียเวลา ทั้งที่รู้ว่าเวลาเราเหลือน้อยแล้วได้ฟังครูบาอาจารย์พูดว่าให้เร่งทำความเพียรเวลาเราเหลือน้อย อย่าไปเสียเวลากับเรื่อง สิ่งเหล่านี้มากนะแต่ว่าก็ ฟังไปก็อย่างนั้นแหละชีวิตก็ยังเหมือนเดิมปฏิบัติเหมือนเดิม ฟังดูฟังธรรมะดู YouTube ไปแต่ว่า ก็ให้เวลากับ พวก ความบันเทิงแบบนี้มากกว่าและเดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีแค่ซีรีส์ นะเกาหลี นี่มี TikTok นะ TikTok นี่ไม่ใช่แค่เด็กวัยรุ่นที่ติดนะผู้ใหญ่ก็ติดนะ บางคนบอก ใช้เวลากับ TikTok นี่วันหนึ่งห้าชั่วโมง คนที่พูดนี่ก็ เป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็สนใจธรรมะนะ แต่ว่าหักห้ามใจไม่ได้ ทั้งที่ฟังธรรมทุกเช้า อันนี้เรียกว่าฟังฟังแต่ไม่ปฏิบัติ แล้วทำไมจึงฟังทุกวัน เพราะฟังแล้วมันเพลินดี หลายคนฟังเนี่ยเพราะมันเพลิน ก็เหมือนกับวัยรุ่นที่ฟังเพลงนะเพราะมันเพลิน ฟังแล้วมันกล่อมใจ เพราะว่าตอนที่ฟังเนี่ย ไม่ได้คิดเรื่องงานไม่ได้คิดเรื่องลูกไม่ได้คิดเรื่อง ครอบครัว ซึ่งมันก็ดีนะ เพราะว่า มันเป็นช่วง ให้เว้นวรรค เว้นวรรคสิ่งที่ทำให้วิตกกังวลทำให้เครียด หลายคน ชอบฟังธรรมเพราะฟังแล้วมันใจสบาย เนื้อหาน้ำเสียงของครูบาอาจารย์มันก็กล่อม แล้วก็ ทำให้เวลาติดตามไปแล้วมันก็ลืมเรื่องโน้นเรื่องนี้ ฟังเสร็จก็สบายใจ แต่พอ มันนึกถึงปัญหานึกถึงงานการนึกถึงภาระก็เครียดใหม่ อาจารย์กำพลเนี่ยตอนที่ ยังไม่ได้ปฏิบัติเนี่ย ชอบอ่านหนังสือธรรมะชอบฟังธรรมนะ ทำฟังแล้วสบายลืมเรื่องความพิการของตัวลืมเรื่องอนาคตที่มัน หดหู่ แต่พออ่านจบฟังจบ มันก็ทุกข์ใหม่เพราะว่า ความคิดเรื่องอนาคตที่หดหู่หรือความรู้สึก ความรู้สึกไม่ดีนะกับโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นมันก็มารุมเร้า แต่อาจารย์กำพลก็ดีนะ ท่านรู้ว่าเนี่ยนี่คือจุดอ่อน ก็เลยหันมาปฏิบัติ จนเห็นผลด้วยตัวเอง แต่คนส่วนใหญ่เนี่ย ฟังธรรมแล้วก็พอเพลินแล้วก็ ก็แค่นั้นแหละ ถึงเวลาจะปฏิบัติ มันไม่อยากปฏิบัติเพราะว่า มันยาก ที่ยากนี่มันไม่ใช่อะไรหรอกมันยากเพราะว่า มันต้องทวนกระแสกิเลสความเคยชิน อะไรที่ไม่เคยทำเนี่ยหรืออะไรที่มันต้องทวน กระแสความเคยชินมันยากเสมอ อย่าว่าแต่อะไรเลยนะแค่ตื่นเช้า จากเดิมที่เคยตื่นสาย มันก็ยากแล้วสำหรับ คนส่วนใหญ่ตราบใดที่ยังไม่เคยทำ และจนไม่น้อยเนี่ย ฟังแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ใคร่ครวญ นอกจากฟังเอาเพลินฟังเพื่อกล่อมใจแล้วก็ไม่ได้ใคร่ครวญ ไม่ได้ใคร่ครวญพอไม่ได้ใคร่ครวญเนี่ยมันก็ทำให้ ไม่เกิดแรงจูงใจหรือฉันทะในการที่จะปฏิบัติ โดยเพราะ เนื้อหาบางอย่างนะที่มัน จะเรียกว่า กระแทกอัตตา หรือทวนกระแสกิเลสเนี่ย ฟังไปก็เออเพลินๆไปแต่ไม่ได้ใคร่ครวญก็เลยไม่ได้ซาบซึ้ง หรือไม่ได้เห็นคุณค่า ก็เลยไม่เกิดแรงจูงใจในการปฏิบัติ และมีจำนวนไม่น้อยเนี่ยที่เรียกว่า ไม่รู้จักมองนะเช่นไม่ได้พิจารณาว่าเออ ที่ท่านพูดมานี่ มันตรงกับเราหรือเปล่า เวลาที่ครูบาอาจารย์พูดถึงคนที่เจ้าอารมณ์พูดถึงคนตระหนี่ พูดถึงคนที่ชอบมองลบมองร้ายเนี่ย แทนที่จะมาพิจารณาเออเราเป็นอย่างที่ท่านว่าไหม ก็ไม่ได้พิจารณา เพราะฉะนั้นนิสัยความเคยชินเดิมๆก็ยังมีอยู่กิเลสตัวเดิมก็ยังมีอยู่ หรือบางคนหนักกว่านั้นนะ แทนที่จะมองว่าเออเราเป็นอย่างท่านว่าไหมกลับมองว่า นี่ท่านกำลังว่าเราหรือเปล่า พอคิดแบบนี้เข้าก็เกิดความไม่พอใจเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ นะ เกิดความรู้สึกเป็นอกุศลขึ้นมา ซึ่งมันตรงข้ามกับการที่ หันมาดูว่าเออที่ท่านพูดมาเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าคิดแบบนี้เนี่ยมันได้มันได้ประโยชน์มันเป็นการลดอัตตาลดกิเลส เป็นจุดเริ่มต้นของการลดอัตตา แต่ถ้าไปมองว่านี่ท่านว่าเราหรือเปล่าเนี่ยมันคือการเอาอัตตาเข้าไป นะไป ไปรับ ออกหน้าออกออกหน้ารับคำ คำพูด นะก็ทำให้อัตตามันกำเริบเพราะเกิดความโกรธเกิดความไม่พอใจเกิดความน้อยใจขึ้นมา อันนี้เราฟังไม่เป็นนะ ถ้าฟังเป็นท่านจะไปฟังว่าเออที่ท่านพูดมาจริงไหมเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า พอเห็นว่าเราเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็อย่างน้อยก็ช่วยทำให้เราเนี่ย เห็นจุดอ่อนของตัวเองเห็นบทบาทเห็น อิทธิพลของอัตตาเห็นอิทธิพลของกิเลสที่มันมาครองใจเรา เพียงแค่ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ย เกิดความพยายาม ที่จะ ลดละอัตตาลดละกิเลส หรือปรับเปลี่ยนนิสัย และถ้าหากว่าเราพิจารณาแบบนี้เนี่ยมันเป็นการภาวนานะมันเป็นการปฏิบัติแล้วนะ ถึงแม้เมื่อกี้พูดว่าการฟังธรรม มันไม่ใช่การปฏิบัติ แต่มันเป็นส่วนนำหรือส่วนเสริมของการปฏิบัติ แต่ถ้าทำอย่างที่พูดเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นการปฏิบัติแล้ว พอน้อยเนี่ยมันเป็นการมองตนกลับมามองตนว่าเออเราเป็นอย่างนั้นไหม การมองตนเนี่ยมันก็เป็น จุดเริ่มต้นของการขัดเกลากิเลส เป็นการขัดเกลาหรือว่าลดละอัตตา เรียกเป็นการปฏิบัติได้เหมือนกัน และยังเป็นการปฏิบัติได้ถ้าว่าเราใช้ โอกาสที่ฟังธรรมเนี่ยในการเจริญสติ เพราะสังเกตไหมเวลาเราฟังธรรมเนี่ยใจมันลอย บางครั้งใจก็ลอยโดยเฉพาะเวลา ผู้พูดเนี่ยพูดเรื่องที่มันอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจ ไม่เร้าใจเพียงพอใจเราก็ลอยนะ ไปไหนไม่รู้ หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าฟังไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยใจมันก็ลอย ในตอนใจลอยเนี่ยนะ ถ้าเรา รู้จักฝึกสตินะ รู้ทันใจ ที่มันเผลอหรือรู้ทันรู้ทันความคิดที่มัน พาใจออกไป สู่อดีตสู่อนาคต แค่นี้เนี่ย มันก็เป็นการปฏิบัตินะถ้าว่าเรารู้ทันแล้วเราพาใจกลับมาอยู่กับการฟัง เราสามารถฝึกสติกันในระหว่างการฟังได้ นะทุกครั้งทุก ทุกเช้าทุกเย็น ไม่ใช่เฉพาะการฟังธรรม ของผู้พูดที่อยู่ต่อหน้าเรานะ ฟังธรรมของครูบาอาจารย์ ทางเทปนะทางซีดี บางทีบางคนฟังเยอะๆฟังมากๆฟังบ่อยๆเนี่ย มันรู้สึกซ้ำซากจำเจใจมันก็เลย ผละออกไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้แทน บางทีครึ่งชั่วโมงนี่ จับความไม่ได้เลยนะครูบาอาจารย์พูดอะไร อันนี้เรียกว่า เสียเวลา แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้โอกาสนี้เนี่ยนะในการฝึกสตินะ ตั้งใจบอกกับตัวเองว่าเนี่ยเราจะ พยายามมีสติ อยู่กับปัจจุบัน มีสติรับรู้มีใจรับรู้เสียงที่ได้ยิน จดจ่อตามติดไม่ลดละ แม้เผลอ ก็จะรีบกลับมา ถึงแม้ข้อความที่ฟัง อาจจะดูเหมือนซ้ำซากจำเจ นะ หรือว่าไม่เร้าใจ แต่ว่าถ้าเรา วางใจเป็นเนี่ยมันก็เป็นโอกาสในการฝึกสติได้ ถ้าทำเนี่ยการฟังธรรมเป็นการปฏิบัติแล้ว มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่แยกจากการปฏิบัติ และบางคนเนี่ยก็อาจจะ หาตัวช่วยนะเช่นคลึงนิ้ว พอรู้ว่าใจมันชอบลอยคลึงนิ้ว แต่ไม่ใช่ไปจดจ่ออยู่ที่นิ้วที่คลึงนะ ใจมันก็อยู่ที่เสียง ที่กระทบหู แล้วก็ทำความเข้าใจกับเนื้อความ แต่ว่าบางทีใจมันเผลอใจมันลอย ถ้าเราคลึงนิ้วหรือพลิกมือไปพลิกมือมาเนี่ย ไอ้สัมผัสนะของกาย หรือว่าความรู้สึกทางกายเนี่ย มันจะช่วยดึงจิตให้กลับมารู้สึกตัว จิตที่กำลังเผลอเพลินกับการคิด พอมารับรู้ถึงการเคลื่อนไหวที่นิ้ว หรือการพลิกมือไปพลิกมือมามันก็จะได้สติขึ้นมา แล้วมันก็จะกลับมา กลับมาอยู่กับการฟังกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ช่วยให้ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นเพราะการเจริญสติก็มีหลักง่ายๆตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น เราก็คลึงนิ้วพลิกมือไปพลิกมือมา เพื่อเตือนจิตให้กลับมา รับรู้ อยู่กับการฟัง นี่ก็เป็นการปฏิบัติได้ หรือว่าเวลามีคำพูดอะไรที่ กระทบใจ ให้เกิดความไม่พอใจ หรือ เกิดความสงสัย พอมันเกิดความสงสัยในใจมันก็จะ วนอยู่ตรงนั้นแหละมันไม่ไปไหน หรือบางทีคำพูดบางอย่างคำพูดบางประโยคมันทำให้เราไปนึกถึงเหตุการณ์บางอย่างขึ้นมา ใจเราก็จะไปวนเวียนอยู่กับเหตุการณ์เหล่านั้น จนกระทั่ง ไม่รู้ว่า ผู้พูดนี่พูดไปถึงไหนแล้ว ตรงนี้เนี่ยเราก็ ฝึกให้มีสติรู้ทัน นะ รู้ทันใจที่มันกำลัง วนเวียนอยู่กับ สิ่งที่เป็นข้อความวนเวียนอยู่กับข้อความที่เป็นอดีตไปแล้ว ให้หลุดจากอดีตกลับมาอยู่กับปัจจุบัน บางทีมีความสงสัยนะจริงหรือเปล่าไม่ใช่มั้ง เสร็จแล้วก็คิดวนเวียนตรงนี้ทั้งที่ผู้พูดเนี่ยพูดไปไกลแล้ว อันนี้เรียกว่าไม่มีสติเหมือนกันนะ มันไปจมอยู่กับความสงสัย เราก็ต้องรู้นะว่าตอนนี้ใจเนี่ยมัน มีภาวะอะไร นะมันกำลัง จมอยู่กับบางข้อความ เราต้องหลุดออกจากความสงสัย หรือความไม่พอใจนั้นเพื่อที่จะตาม คำพูดหรือเนื้อความของผู้พูดไปได้อย่างต่อเนื่อง นี่ก็เป็นการปฏิบัติเหมือนกัน รวมไปถึงแม้กระทั่งเวลามีเสียง เสียงแทรกนะเสียงโทรศัพท์มือถือดังเสียงหมาเห่าเสียงคนคุยอยู่ข้างล่าง บางคนจะรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาเลย คนที่หงุดหงิดจะเป็นทั้งผู้พูดด้วยและผู้ฟังด้วย ส่วนผู้ฟังเนี่ยเวลาหงุดหงิดขึ้นมาก็ให้รู้นะว่ามันหงุดหงิดแล้ว ใจมันไปจดจ่ออยู่ที่เสียงนั้นแล้วให้รู้จักปล่อยวางเสียงนั้น กลับมาอยู่ กับเสียงที่กำลังฟัง จากการบรรยาย นี่ก็ปฏิบัตินะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรจะรู้จักทำให้การฟังธรรมกับการปฏิบัติเป็นเรื่องเดียวกัน หรืออย่างน้อยเนี่ยก็ให้การฟังธรรมเป็นการส่งเป็นส่วนส่งเสริมการปฏิบัติ ไม่ใช่ฟังธรรมแล้วก็ฟังเฉยๆการปฏิบัติไม่เกิดขึ้น อันนี้ก็เรียกว่า เสียโอกาสนะ ถึงแม้มันจะดีกว่าไปเที่ยวไปฟังเพลงไป ดูหนังดูละคร แต่ว่าเราสามารถจะได้ประโยชน์จากการฟังธรรมมากกว่านี้